สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่กดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ปีใหม่นี้ทุกคน plan ไปเที่ยวไหนกันคะ เขียนเข้ามาเล่าให้นุ้ยฟังด้วยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ ลมหนาวอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ในภาคเหนือภาคอีสานก็ยังมีอากาศหนาวเย็นค่ะ ภาคกลางตอนบนมีอากาศเย็นในช่วงเช้า และในช่วงตอนบ่ายนะคะ แดดก็จะเริ่มแรงขึ้นค่ะ ภาคใต้ตอนล่างมีฝนกลับมาอีกครั้งนะคะ จากลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทย อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ และสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และตอนนี้เรามาอัปเดตจาก ECF และ GFS กันค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม ลมหนาวอ่อนกำลังลงต่อเนื่องค่ะ ทำให้อากาศอุ่นขึ้น 1-3 องศา และในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 มกราคม ลมหนาวลงมาแผ่วๆนะคะ ในตอนเช้าจะมีอากาศเย็นๆค่ะ และลมหนาวชุดต่อไปจะลงมาหลังวันที่ 8 ถึง 10 มกราคมค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย